าศดีครับ วันนี้เราจะมาซื้อของขวัญเซอร์ไพรส์ลูกสาวอุ๋งอิ๋งซึ่งได้นัดกับแม่นุ่มไว้แล้วครับผม เราจะซื้อทองครับ ซื้อทองคนละหนึ่งสลึงรวมเป็นสร้อยนะครับผม เราจะเซอร์ไพรส์ลูกสาววันนี้นะครับผมคุยกับแม่นุ่มแล้วครับ เดี๋ยวเราจะเข้ามาร้านทองนะครับ วันนี้เรามาซื้อ
เท่านั้นแสน
โอ้จนสันไหมหิวเข่าหลงทาง
ป้อนบ่เนี่ยป้อนเนี่ยหมด
หลงทางจนสัน
โอ้ย
นี่กุ้งติ
มีกุ้ง
กุ้งไงบ่
น่านี่ไปไหน
ฮะอิหยังล่ะ
ไม่ยังล่ะ
อิหยังล่ะ
ไม่ซื้อให้หนู
เอาพ่อกับแม่คนละครึ่ง
โอเค
พ่อกับแม่คนละครึ่ง พ่อกับแม่คนละครึ่ง เออเอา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 
เออ เอาแม่น้อยแม่น้อยมาจับกล้องให้แน่
เอาเอาขอจะให้เอาให้แม่ติ้มใส่ให้พ่อเลือกเองนะนี่
มาแม่
สวยไหม
สวยไหมลูก
สวย
พ่อกับแม่ออกเงินกันผู้ละครึ่งอืม
คนละครึ่งให้ของขวัญลูก
ให้ของขวัญลูก
ให้ตั้งใจทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด
ของขวัญคนเก่ง
ของขวัญคนเก่ง
ให้อยู่ให้มันได้ของขวัญคนรางวัลคนเก่ง
อืม ต่อไปก็หาบ้านหารถให้แม่เฮ็ดบ้านหลังงามๆให้แม่ก็พออยู่
แม่น
ขอบคุณจ้า
จ้า
หักที่สุดหักหักหักเนี่ย
เออพ่อกระซิบบอกอยู่เด้เมื่อคืนนี่พ่อกระซิบบอกอยู่เมื่อคืนนี่
ก่อนแน่
จ้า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  บ๊ายบาย
เกินหน้าเกินตาแต่อุ๋งอิ๋ง
จกลี
รางวัลคนเก่งรางวัล
ว้าว
มาแม่มาแม่มาใส่แม่
อะไร
อันนี้พ่อไม่ได้เลือกนะ พ่อมัวๆจับเอาเลย
ปาด โอ้โห
รางวัลผาชนะใดใจดำใส่ได้หรือเปล่า
ได้พอดีเลย
อุ้ยใส่ไม่ได้ไม่หน่อย
ได้ ได้ป่าวะได้พอดีกาสิโอ้บ่ถึง
ปาด
ไม่ถึงเลย
สวยมาก
ให้แม่หน่อยใส่ให้
แม่ใส่ไหม
ปุ้ยพี่น้อง
มันเป็นลายเดียวกัน
เอาตันตันๆเด้อเพิ่นว่า
ใส่บ่ได้
ฮะ
เฮ้อ
มันมัน
ใส่บ่ได้
พระเจ้าตัว
ก็ยังว่ามันใส่บ่ได้ไม่ใหญ่น่ะก็ยังว่า
เอาไปเปลี่ยน
ไปเปลี่ยนใหม่
เออพ่อ
งานด่วนแล้ว
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเหลี่ยมลงมาข้างล่าง
เดี๋ยวต้องมาผิดไหม
นั่นแหละเดี๋ยวมันก็ยืดของข่อยก็เป็นสิละไม่ใหม่
สวยแล้วโอ้
อุ้ยพี่น้อง
นางเอกเอ็มวีปาดโทคำเดียวหั่นน่ะสองเทื่อนั่นน่ะ
เอากดแล้วนะ
เอาได้เดียวกันแล้วของแม่
แสดงว่า
ไม่ไร
แมน
จะไปโดนอะไร
ลายเดียวกันของแม่หน่อยนะ
เพราะว่าแม่ฮักแม่ฮักไปกดโดน
เดี๋ยวมันก็ยืด
แล้วว่ากาใส่มันใหญ่โพดเพิ่นว่า
เดี๋ยวมัน
เสียดายมากเลยอ่ะ
ด้วยกันแล้วมันก็ยืด
แม่ฮักไปกดโดนมันเลยหยุด
อันนี้สองบาท
โอ้มันยืดได้พ่อหมอแม่
แล้วไหนมาดูหน่อย
โอ้ยพี่น้อง
สวยมาก ยิ้มปุยยิ้มปุยแล้วนะเอากล่องมัน
ปุ้ยเอากล้องไม่ใหญ่ซะ
ยังไม่พอนะยังไม่พอนะ ยังไม่พอนะเอาเอาถือให้หน่อยเลยอย่าให้หลุดนะ
นี่อย่างอีกบ่นี่
แหวนที่แบบที่นี่ห้อยอยู่
แมนบ่แมน
โอแมน
อุ้ยโอ้
พ่อยังเกาะ พ่อ พ่อพระทูลจากคำม่วงสกลนคร
มันม่วงสกลนคร
เพิ่นน่ะทองคาถาอุ๋งอิง ให้ลูกชายได้งาน ให้รางวัล ห้าพันบาท
ปาด
เขาด่ากูได้ แล้วก็แม่ตันจากออสเตรออสเตรเลีย ท่องคาถาอุ๋งอิงขายที่ได้อยู่ พิษณุโลก
เออ
หนึ่งหมื่นบาท
ปื๊ ด
แปดเก้าสิบ
ขอบคุณจ้า พ่อการชัยให้อีก
พ่ออะไรเนาะ พ่ออะไรนะอีกสองพันบาท
อืม จ้า
แล้วก็พ่ออะไรอีกสองพันบาทอ่านชื่อไม่หมด แค่นี้แหละหมดแล้ว
ขอบคุณการชัย
เอา
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday.
เก๊ก
เชิญ ไปเอาของขวัญก่อน
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday,
ไปเอามาปะนะ
Happy birthday to you. สามอย่างแล้ว Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
ขอให้ลูกสาวมี
แม่หน่อยอวยพรให้ลูกสาวนี้ อวยพรให้ลูก
อันนี้ของพ่อของพ่อ พ่อชัย ป้า มีความสุขมากๆสุขภาพแข็งแรงนะ เป็นที่รักของ เอฟ ซี ทุกคนนะของพ่อนะ
โอมลมต้นมีต้นพ้นคือบ่ได้
ช่อแรกเลย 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 อ่ะ
อ่านี่ให้นี่ให้ต่อนี่
ว้าว โอ้